เขาต้องยอมเราเราต้องยอมเขาถ้าใครคิดอย่างนี้ก่อนเนี่ยนะ เราไม่ยอมก่อนหรอก <laughs> เพราะ มันต้องคิดว่าเราต้องยอมเขาก่อน ถ้าคิดอย่างนี้แล้ว เมื่อพอทำลงไปแล้วเนี่ยนะ เสร็จแล้วปรากฏว่าคราวนี้มันจะมีผลมันจะมีผล ถ้าใครคิดว่าเรายอมเขาแล้วเขาต้องยอมเราคืนมา เข้าใจไหม คราวนี้แหละพอเรายอมไปแล้วเนี่ยจริงๆถ้าใจเราคิดอย่างนี้นะเรายอมไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าเราพยายาม ตัดใจเรานะ อ่าพอเราตัดใจเราเราลงไปได้แล้ว คราวนี้แหละไอ้ความที่มันหวังว่าเรายอมเข้าไปแล้วเขาควรจะต้องยอมตอบ นี่แหละถ้าเขายอมตอบมาเราก็รู้สึกว่าเออดี ถือว่า อะไรอ่ะ มันมันมัน มันทดแทนกันได้มันมันอะไรอ่ะ ได้เปรียบเสียเปรียบไม่อะไร เออมันเจ้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะเออคือถ้าอย่างนี้ก็ก็รู้สึกว่าดีใช่ไหม แต่ถ้าปรากฏว่าพอยอมเข้าไปแล้วเอารู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ยอมกลับมา แต่เราคิดว่าเมื่อเรายอมเขาแล้วเขาต้องยอมกลับมา ถูกไหมเพราะฉะนั้นคราวนี้แหละ พอเขาไม่ยอมกลับมา คุณจะไม่ยอมละ <laughs> คราวนี้แหละคุณจะไม่ยอมละ ซึ่งจริงๆแล้วอาตมาถึงบอกว่ามันมัน เวลาเราพูดว่าอ้าวมันต้องประนีประนอมกันมันต้องยอมกันเนี่ยนะ อันนี้เป็นคำพูดที่เราพูดให้ทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องยอม คำพูดนี้ถูกต้อง แต่เวลาภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะ มันต้องหมายความว่าเราต้องยอมเขา แต่เขาจะยอมเรากลับมาไหมอันนั้นอันนั้นเราอย่าอย่าเพิ่งไปหวัง เพราะถ้าหวังแล้วเนี่ยมันจะอกหัก ถ้าอกหักแล้วเนี่ยเสร็จ ทุกข์อีกเพราะนั้นถ้ายอมนี่ต้องเอาแบบของพุทธเราเลย คือเรายอมเราถือว่า เอาละอาตมาเนี่ยมักจะบอกเอ่อพวกที่จะมาหัดยอมนี่นะพวกที่จะมาลดอัตตามานะเนี่ย คุณยอมเท่าที่คุณคิดว่าคุณยอมได้แค่ไหนคุณยอมไป เท่าที่ใจคุณเนี่ยจะยอมได้คุณยอมไปเลย โดยคุณไม่ต้องหวังนะ ว่าเขาเนี่ยจะยอม กลับคืนมาหมายถึงว่าจะตอบแทนกลับคืนมาคุณไม่ต้องหวังมุมนั้น ถ้าคุณยอมแค่ไหนเนี่ยสมมุติ เขามาขอขอเงินคุณสัก สิบบาท จริงๆคุณมีอยู่สิบบาทเอาอย่างนี้แหละ ถ้าคุณยอมให้ได้ว่า ให้ไปสิบบาทเลยนะที่คุณมีอยู่คุณยอมให้ไปได้เลยสิบบาท โอ้คุณก็ทำใจได้เก่ง แต่หมายถึงว่า เขามา ขอยืมไปสิบบาทนี่แล้วนะคุณอย่าไปหวังว่าเขาจะต้องมาคืนนะเพราะว่าถ้าคุณหวังอยู่อย่างนั้นนะคุณให้เขาไปสิบบาทเสร็จคุณก็จะต้องคิดอยู่เรื่อยแหละคราวนี้เมื่อไหร่เขาจะมาคืนว่าไอ้สิบบาทที่ยืมเราไป เดี๋ยวก็ทุกข์ ถ้าเงี้ยเดี๋ยวทุกข์เพราะอะไรเพราะเขายังไม่มาคืนสักที แต่ถ้าเขามาคืนคุณก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมถ้าเขามาคืนไว อ่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอกหัก เพราะว่าในที่สุดเนี่ยเราจะต้องเจอไอ้ที่เขาไม่คืน
ถ้าอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเราตัดใจอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีอยู่สิบบาทใช่ไหมคราวนี้คนนั้นดูกำลังของใจตัวเองแล้วว่า ตัดใจให้เขาได้แค่บาทเดียว <laughs> นะ ก็เอาไปเลย ให้ยืมไปเลยนะแต่ให้ยืมโดยที่อาตมาบอกแล้วว่า ว่าจริงๆคือให้เขาไปเลยแหละเขาไม่มาคืนเราไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนอะไรแล้ว นะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเขาจะมายืมเรานะแต่จริงๆใจเราเนี่ยต้องถือว่าให้ไปเลย อย่าไปคิดว่าแค่เขามายืมเราคุณตัดใจได้แค่ไหนคุณให้ไป แล้วคุณไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนอะไรว่าเขาจะต้องมาคืนคุณอีก ถ้าอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องมาห่วงคุณไม่ต้องมาทุกข์อะไร แม้เขาไม่มาคืนก็ไม่ทุกข์ เนี่ยหัดหัดทำอย่างนี้หัดทำใจอย่างนี้ แล้วคนนั้นถึงจะไม่ค่อยทุกข์เพราะอะไร
อย่างกรณีแบบถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยนะฮะ
อืมถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว
เรายอมไม่ยอมได้ไม่มีปัญหา
อ่าถ้าเรายอมได้ไม่เป็นปัญหา
การแบบว่าเป็นเรื่องหมู่กลุ่มอย่างเงี้ยฮะหมู่กลุ่มเขาไม่ยอมเราก็ดื้อรั้นจะไม่ยอมตามหมู่กลุ่มอย่างนี้ถือว่ายอมไหมครับ
เอ่อ หมู่กลุ่ม จะไม่ยอมเราก็เลย
ไม่ยอมตาม
ทับไม่ยอมตามหมู่กลุ่ม คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วนตัวก็ตามหรือมันจะเป็นส่วนรวมก็ตามคุณฟังดูให้ดีนะความสำคัญมันอยู่ที่กิเลสของเรา ฟังดูว่าเรายึดแค่ไหน ไอ้ตัวที่เรายึดเนี่ยไม่ว่าจะยึดเพราะส่วนตัวก็ตามหรือเรายึดเพราะส่วนรวมก็ตาม มันก็เป็นเรื่องของ มานะทิฏฐิทั้งนั้น ฟังดูให้ชัดนะ เพียงแต่ว่ามันเพื่อคนคนเดียวหรือเพื่อคนหลายๆคน มันจะย้อนกลับมาที่ทำให้เราทุกข์ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะยึดดีก็ตามหรือว่ายึด ไม่ดีก็ตามนะแต่ขอให้คุณไปยึดไว้เหอะถ้าคุณยึดไว้แล้วล่ะ แล้วเราหวังเราหวังผลอ่ะสมมติว่าเพื่อส่วนรวม นะพอเรายึดแล้วเนี่ยเราหวังผลว่า เพื่อส่วนรวมมันก็ควร มีผลออกมาอย่างนี้ คนอื่นควรจะ ต้องทำตามผลของส่วนรวมอันนี้แต่ถ้าเขาไม่ทำอ่ะ เขาไม่ทำตามเพื่อส่วนรวมอ่ะ ไอ้ที่เรายึดไว้เราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันอ่ะ เข้าใจไหม เราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันทั้งที่ส่วนตัวเรานี่ เราไม่ได้ยึดเพื่อส่วนตัวเรานะแต่เรายึดเพื่อส่วนรวม แต่เมื่อเขาไม่ทำเพื่อส่วนรวมเราก็ทุกข์เหมือนกัน ถ้าถ้าเรายังหวังถ้าเรายังหวังผลอยู่ว่า เขาควรจะทำเพื่อส่วนรวมเข้าใจไหมถ้าใครไปยึดอย่างนี้เอาไว้คนนั้นก็จะทุกข์เหมือนกันยังทุกข์อยู่เพราะว่ายังหวังผลตอบแทนจากเขาว่าเขา จะ ต้องควรที่มาทำเพื่อส่วนรวมด้วย
ทีนี้ไม่ แต่เราก็ถือว่าทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็จบ
คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะทำหรือไม่ทำก็ตามก็ช่างเขา
แต่หมายว่าเราได้ทำเพื่อส่วนรวม
คืออันนี้เนี่ยเราพูดในประเด็นที่เรียกว่ายอมเนี่ย ไม่ว่าจะยึดดีหรือไม่ดีเนี่ยใจเราก็ ไม่ไปหวังผลตอบแทนอะไรกลับมา เสร็จแล้วเนี่ยเราพูดในในลักษณะในแง่มุมที่ว่าเรื่องของการปฏิบัตินอมเข้าใจไหม ถ้าสมมุติว่าเราเรายึดเพื่อส่วนรวมก็ตามแต่ถ้าสมมุติว่า เขาเนี่ยก็ไม่เอาไม่เอาตามเรานะสมมุตินะเขาไม่เอาตามเราเนี่ย ยังไงมันก็ยังแตกกันอยู่เข้าใจไหมมันยังเป็นสองส่วนอยู่แม้ว่า เขาจะ คือเราไม่โกรธเขาแม้ว่าเขาไม่มาทำตามเข้าใจไหม แต่ว่า สองส่วนนี้มันก็ยัง ยังอะไรมันมันยัง ทิฏฐิมันยังลงกันไม่ได้อยู่ อ่า จริงแม้ว่าเราเก่งที่เราทำใจให้เราไม่เป็นทุกข์โดยที่เราไม่หวังผลอะไรจากเขาก็ตาม ใช่ไหมอันนี้เราเรารอดตัวไปแต่ถ้าจากสภาพรวมเนี่ย มันก็ยังไม่ได้
ถือว่า
ไม่ได้ประนีประนอมกัน
ถือว่าเรายังไม่ยอม
เออเรายังไม่ยอมโดยส่วนรวม เพราะว่า เอ่อเดชพระพุทธพูดในแง่ที่เรียกว่าตัวเราเองจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอา
เราเรา
เราเราเราเออเราเอาตามส่วนรวมไง
ส่วนรวม ตามส่วน
ว่าอันนี้ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าโดยส่วนรวมเนี่ยคือส่วนรวมนี่ไม่ยอม
อ่า
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น อาตมาก็พูดในแง่ว่า คราวนี้มันไม่ใช่เป็นอัตตาของคนคนเดียวมันเป็นอัตตารวมและเป็นอัตตาใหญ่เพราะมันก็เป็นการไม่ยอมของคนส่วนรวม คือคือถ้าอย่างนี้อาตมาพูดในแง่ของปณีประนอมว่า
ก็ต้อง เราก็ไม่ยอมด้วย
ก็ต้องรวมเรารวมอยู่ในนั้นด้วยไงมันเป็นโดยส่วนรวม ซึ่งอาตมาบอกแล้วว่าแม้ว่าจะยึดดียังไงก็ตามแต่ว่ามันก็จะต้องแยกออกเป็นสองฝ่ายแล้ว เข้าใจไหม อ่ามันก็ต้องมันก็ต้องแยกออกเป็นสองฝ่าย แต่นี้พูดในแง่ว่าถ้าสมมุติว่าจะอยู่ร่วมกันแล้วเราจะปณีประนอมกันมันก็จะต้อง จะต้องยอมซึ่งกันและกัน คือมันมันต้องยอมข้างนี้ก็ต้องยอมเสียผลประโยชน์ ข้างโน้นต้องยอมเสียผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าจริงๆแหละเราอยากจะให้ หมู่กลุ่มนี้นะคิดว่าจะต้องเอาดีเต็มร้อย แต่ปรากฏว่าอีกหมู่เขาไม่เอาด้วย แต่ว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเราจะเอาดีเต็มร้อยมันร้อยไม่ได้แล้ว เราอาจจะต้องมาเหลือดีสักเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วอีกสามสิบเราต้องยอมสละให้เขาไป เข้าใจไหม นั่นแหละแล้วเขาถึงจะเออยอมเราได้บ้าง ใช่ไหม อย่างเงี้ยมันคล้ายๆว่าคุณภาพบางทีเนี่ย คุณภาพมันไม่ได้อย่างที่เราหวังแล้ว มันอาจจะต้องลดลงมาเพื่อที่จะ ประนีประนอมอยู่ร่วมกัน แต่คุณภาพจะต่ำลง เนี่ย อันนี้อันนี้เราพูดในแง่ของของการประนีประนอม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นจริงของมนุษย์คนเรา ถ้าตราบใดเนี่ยนะ ต่อให้มีกิเลสอยู่ก็ตามหรือหมดกิเลสแล้วก็ตาม จริงๆแล้วพระอรหันต์เนี่ย เอ่อเท่าที่เราเรียนกันมาเราศึกษากันมาเราก็จะรู้อยู่ ว่าจริงๆท่านเป็นผู้ที่หมดอัตตามานะ ต่างๆแล้วใช่ไหม ยอมก็ได้ไม่ยอมก็ได้แต่ขนาดผู้ที่ยอมก็ได้ไม่ยอมก็ได้นี่นะ ท่านก็ยังต้อง เอาเอาธรรมาธิปไตยคือเอาเอาธรรมเป็นใหญ่อยู่ดี ท่านก็ยังต้องยึดธรรมเลยแต่ในขณะที่ท่านยึดธรรมเป็นใหญ่เนี่ย เอ่อผู้เจ้าก็ตรัสเหมือนกัน ว่า เหมือนกับพ่วงแพ นะที่เราอาศัยธรรมะเนี่ยจนกระทั่งเรา ข้ามพ้นฝั่งมาแล้วเนี่ยเราไม่แบกแพต่อไปอีกอะแพเราก็ทิ้งไว้ที่บกนั่นแหละ แล้วเราก็เอาแต่ตัวเราไป คือแม้แต่ธรรมะที่เรายึดให้เป็นใหญ่เนี่ยให้เป็นธรรมเนี่ยบางครั้งบางทียังต้องสละธรรมบ้างเลย ยังมีเลย บางบางสิ่งบางอย่างหรือว่าบางเรื่องยังต้องสละธรรมะแต่อันนี้มันเป็นโหมดที่มันมันสูงขึ้นไปแล้ว นะแต่ว่าถ้ามาพูดอย่างนี้ถ้าใครพอจะเข้าใจได้ก็ก็คงจะรู้แต่มันมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้งปลายไง เบื้องต้นเนี่ยก็ยึดแน่นอนต้องยึดดีต้องยึดธรรมะ แต่พอยึดดียึดธรรมะไปปั๊บคราวนี้จะต้องรู้ละ ว่ายึดดียึดธรรมะเนี่ยมันยังทำให้ทุกข์หรือว่ามันทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ คราวนี้เมื่อรู้อันนี้แล้วมันถึงจะรู้ว่าเออมันควรจะต้อง บางบางอย่างอาจจะต้องอนุโลมกันอาจจะต้องต่อรองกันในในบางบางเรื่องบางอย่าง เพื่อที่ จะประสานคนเข้าด้วยกัน เพราะศาสนาพุทธเนี่ยถึงได้มีระดับขั้นตอนเยอะ ถึงได้มีพระอรหันต์มีพระนาคามีมีพระสกิทาคามีมีพระโสดาบันอะไรพวกเนี้ย มันถึงได้มีระดับมีขั้นตอนอะไรต่างๆและในแต่ละแต่ละอย่างนี่ยังมีอีกตั้ง รายละเอียดอีกนะ ใน บุคคล สี่เนี่ยยังมีรายละเอียดอีก มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่อาตมาว่า เราต้องศึกษาไปแล้วก็อาศัยเรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วมันจะพลาดกันอยู่เรื่อยจะพลาดกันอยู่เรื่อยเพราะบางทีเราจับกิเลสแล้วไม่ทัน มันก็จะพลาดไปแล้ว แต่พอพลาดไปแล้วเนี่ยเราจะเรียนรู้จากของจริงจากเรื่องจริงนั่นแหละ ด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละแล้วก็เอามาวิปัสสนามาไต่ตรอง จนกระทั่งทำให้เราเนี่ย มีญาณหรือว่ามีความรู้ที่จริงที่เป็นสัจจะเนี่ยมากขึ้นจนวันหลังโอกาสที่เราจะ ผิดพลาด นะในการที่จะอยู่ร่วมกันเนี่ยก็น้อยลง รวมไปทั้งเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นหรือ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเราก็ทุกข์น้อยลงเพราะเรารู้จิตเรา เรารู้จักทำใจเรา เหมือนมาจำได้ว่าโอ้โหตอนแรกๆเนี่ย มาอยู่มาบวชเป็นพระได้ไม่นาน โอ้โหพระเจอพระรูปอื่นสึกไปอย่างเงี้ย โอ้โหทำใจยาก <laughs> ทำใจยากรู้สึกว่าไม่ยอมนะตอนนั้นไม่ยอมจริงๆเลยรู้สึกโอ้พระอโศกนี่กว่าจะมาบวชได้แต่ละรูปเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเรารู้สึกเราไม่ยอมอะไรให้ท่านสึกไปง่ายๆได้ไง ต้องตามกันถึงบ้านนะต้อง <laughs> อ่ามีวิธีแก้มีวิธีอะไรยังไงต้อง ต้องคุยกันให้มันถึงที่สุดอะยังไงก็ โอ้แต่แรกๆอย่างนั้นนะ มันยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ <laughs> ฮะ อ๋อมันก็ทุกข์ทีโอ้โห จนบางทีจะทะเลาะกับ กับสมณะผู้ใหญ่จะซ้ำไป เพราะว่าท่านผ่านมามากใช่ไหมท่านก็ รู้แล้วท่านรู้แล้ว <laughs> ท่านจะรู้ว่าจะทำใจยังไงแล้วท่านจะไปพูดคุยขนาดไหนแล้วท่านก็จะดูออกพอดูออกแล้วว่าพูดคุยไปแล้วเนี่ยถ้า คลายกันไม่ได้อะไรไม่ได้นี่ก็ก็คงจะต้องสึกไปอ่ะ ใช่ไหม แต่ไอเรานี่มันยังไม่เคยนะ แม่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ยอมจริงๆอ่ะ โอ้ต้องตามกันให้ถึงบ้านถึงช่องรู้ว่าข่าวอยู่ที่ไหนต้องตามอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆชักรู้แล้วก็นี้ <laughs> บอกเออเออพอจะเข้าใจละมันมันมันมีประสบการณ์แล้วมันพอจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นยังไง แล้วคราวนี้มันถึงจะ ยอมขึ้นมาได้มากขึ้น อันนี้อาตมาถึงบอกประสบการณ์ชีวิตเนี่ย มันมันมีค่ามากแต่ว่าเราต้องรู้จัก ในในช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราต้องรู้จักเอามาพิจารณาเอามาไต่ตองด้วยว่าเออนี่มันเป็นกิเลสของเราแค่ไหนยังไง นะเรายึดกี่เปอร์เซ็นต์ บางทีนะยึด เพราะกิเลสตัวเราเองกี่เปอร์เซ็นต์เรายึดให้ส่วนรวมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ บางทีมันต้องจับให้ได้นะเพราะบางทีเนี่ย ถ้าใครเนี่ยนะ ไม่พยายามไปพิจารณาไม่ไปสังเกตตัวเองบางทีมันมองไม่ออกหรอกเราอ้างว่าเราทำเพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนรวมเนี่ย แต่บางทีเนี่ยลองไปไต่ตองให้ดีนะลองเอาเอากระดาษมาเลยนะเอากระดาษมาสองแผ่นอันนี้เพื่อส่วนรวมอันนี้เพื่อส่วนตัวนะอันนี้เป็นเป็น กิเลสของเราเองอันนี้เป็นเพื่อจะทำให้กับคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องลองมาแยกดูแยกดู แยกอย่างยุติธรรมที่สุด <laughs> บางทีว่าถ้าตั้งใจจริงๆแยกดูจริงๆแล้วมันถึงจะรู้ว่าโอ้โห บางทีเนี่ยไอเรานึกว่าเราทำเพื่อส่วนรวมนะ ใจตัวเองอาจจะคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้กิเลสเราเองมียอมรับว่ามีแต่มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะ แต่พอแยกไปแยกมาแยกไปแยกมาแต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อ โอ้โหเผลอๆมันจะคะแนนกลับกันเลยนะ <laughs> เพื่อส่วนรวมอาจจะเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะแต่เพื่อตัวเราเองอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ง่ายมันถึงบอกมันไม่ง่ายหรอก แต่ว่าเราก็ต้องทำละต้องหัดหมั่นพิจารณา อ่าทีนี้อีกตัวอย่าง อ่า <coughs> มีอะไรกันเนี่ย บางรายให้ทำงานบางอย่าง อ๋อนี่บอกไปแล้ว อ๋อขึ้นตัวประชดประชันนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันแสดงอาการบทบาทอยู่ตลอดเวลา ใครยังมีอยู่ก็ยังเป็น ผู้เอาแต่ใจตัวเอง ยังมีจิตวิญญาณของทารกทาริกาอยู่ แหมเปรียบหนัก หรืออีกตัวอย่างหนึ่งอย่างสถานที่บางแห่งเช่นในโรงพยาบาล คนไข้บางรายก็เฉยดีอยู่หรอก แต่พอเห็นป้ายว่าห้ามส่งเสียงดังเท่านั้น รู้ว่าเขามีกฎแบบนี้ แต่จิตใจมันยังแค้นพวกหมอพวกพยาบาล เลยร้องกรีดกรีด ลั่นเป็นว่าเล่น ทำเอาคุณหมอทั้งหลายนึกว่าเปรตโผล่กลางโรงพยาบาล หรือคนบ้าหลงมา คือถ้าจะมีสภาวะนี้นะแสดงว่าคนนั้นเนี่ยจะต้องสั่งสมสภาวะกดดันมา มามาก คือมัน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 พูดง่ายว่ามันมันล้นแล้วมันเต็มไอ้จิตจิตใจเขาแล้ว มันพอมากระทบอะไรนี่เท่ากับว่าเป็นสื่อเหมือนกับ อะไรอะมามาเปิดมามาเปิดประตูให้มันไหลออกมาเท่านั้นเองอ่ะเข้าใจไหม มันพอกระทบเข้าไปเท่านั้นเองเนี่ยทันทีเลยมัน ห้ามส่งเสียงดังเหรอ เอาเลยทำให้มัน ลั่นสนั่นกรุงไปเลยอะไรอย่างนี้ คือมันมันมันแสดงว่ามันมันมีสภาวะกดดันอยู่สั่งสมอยู่แล้ว มันไปสังเกตดูบางทีเนี่ยเราไม่พอใจใครบางคนหรือว่าบางเรื่อง มันมีอยู่แล้วนะมันอัดอยู่แล้วนะ ไม่รู้ล่ะจะพูดมาก่อนหรือว่ายังไม่พูดมาก่อนก็ตามแต่แต่มันอัดอยู่แล้วในใจ เพราะบางทีพอเราไปเจอเหตุการณ์อะไรอีกที่มันทำนองเดียวกันเนี่ยคือไม่ไม่ถูกไม่ถูกอารมณ์ หรือว่าไม่สะใจ ใช่ไหม พอไปสัมผัสปั๊บทันทีเลย ไอ้ที่มันเก็บเอาไว้อยู่เรื่องอื่นนะแต่มาเจอนี่มาเจอเรื่องใหม่นะ เพราะทันทีเลย ระบายออกมาเลย กับกับเรื่องใหม่นี่แหละเอาเรื่องเก่านั่นแหละระบายตูมออกมาเลย แต่พูดภาษาเรื่องเรื่องใหม่ <laughs> ไอ้ที่พูดมาเนี่ยเป็นภาษาของของเรื่องใหม่ แต่จริงๆแล้ว เรื่องเก่าที่สะสมอยู่ เอามาบวกเข้า ทันที อย่างบางคนน่ะเห็นไหมล่ะอาตมาชอบใช้ภาษาว่าพานพานจิตมันพาน จริงๆน่ะสะสมมาไว้แล้ว บางทีน่ะหงุดหงิดมาเช้านี้ โดน ใครว่ามาใช่ไหม นะมันเริ่มหน้าหงิกหน้างอแล้วล่ะ ใจอึดอัดอึดอัดรู้สึกอยากจะหาที่ระบายอยู่แล้วนะ พอดีเลยเดินมาบางคนเขา ยิ้มให้ก็ทักแหมวันนี้ทำไมหน้ามัน จ่อยๆยังไงล่ะ ทันทีเลย <laughs> พูดให้ให้รู้จัก <laughs> ให้รู้จักพูดซะมั่ง <laughs> เอาใส่เลยบางทีนะโอ้โหอาตมาก็ยังนึกคำที่มันจะแรงๆไม่ออก นะแต่มีเลยนะเห็นไหมล่ะบางคนนะโอ้โห พอดีเลย ไอ้คนไปทักก็ไม่ทันได้ สังเกตหน้าตาเขา หรือบางคนเขาก็หน้าเฉยๆด้วยเขาก็ไม่ได้แสดง คือเขาข่มเอาไว้อะใช่ไหมมันก็ไม่ออกมาทางสีหน้าสีตา แต่เราไม่รู้ว่าเขากำลังแหมอัดเอาไว้อยู่ในจิตในใจ เพราะพอบางทีไปทักหรือว่าไป เย้าๆแย่ๆหน่อยอย่างเงี้ย ใช่ไหมบอกโอ้วันนี้นี่แดดมันร้อนนะ <laughs> คนละเรื่องเลยนะที่จริงไม่ได้ไป อะไรนะแต่พอดีเลยไม่เข้าหูอ่ะ <laughs> มันเขาไม่ชอบใจ มันร้อนแล้วมันหนักหัวอะไร <laughs> โอ้บางทีเนี่ยพานเลย นั้นเราจะเจอบ่อยอันเนี้ยซึ่งนี่แหละมันเป็นสภาวะจิตอย่างเงี้ย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอมันถ้าเราจับจิตเราได้เนี่ยต้องต้องรีบคลายเลยอย่าไปเก็บกด ต้องรีบคลายออกไปคลายจิตออกไป นะจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่แหละจะใช้ธรรมะหมวดไหนหมู่ไหนสูตรไหน นะต้องรีบคลายออกไป แต่อย่าหวังว่าอย่าไปคลายด้วยวิธีการกินกับนอน <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็อ้วนลูกเดียว นะหรือไม่ก็พวกโรคจิต วงเล็บมือ นะมืออาชีพ <laughs> ไปที่ไหนเขาห้ามอะไรเป็นต้องทำในสิ่งที่เขาห้ามทุกทีห้ามฉีกพ่อคุณก็ฉีกห้ามทิ้งแม่คุณก็ทิ้งห้ามดูก็แอบดู นั่นแหละอาตมาบอกแล้วพวกนี้มันสั่งสมอยู่ในจิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนบ้าเนี่ยไม่ต้องแปลกใจหรอก บางทีเนี่ยยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คนบ้า อ่ามันเป็นอย่างนั้นซะอีก เพราะว่ามันมันมันอยู่ในจิตเขาอยู่แล้ว เขาเนี่ยมันอัดแน่นเต็มไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพอเราไปพูดอะไรเนี่ยมันมันไม่เข้าพบเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาก็แสดงออกมาตามภพเขาที่เขาต้องการแสดง บางเรื่องก็เป็นข้อห้ามที่ในหมู่สังคมนั้นยอมรับกันแต่พวกปฏิเสธเหล่านี้ก็มักจะทวนกระแสกันอย่างสนุก แถมยังอ้างความล้าหลังของคนรุ่นก่อนๆเสียอีก นะเช่นห้ามไว้ผมยาวก็เอาไว้ ห้ามนุ่งสั้นก็นุ่ง ห้ามพูดหยาบคายก็จะพูด ห้ามโกงกินเอารัดเอาเปรียบกดขี่ขูดรีดก็จะทำบางพวกก็เถียงไม่ตกฟากตะแบงเถียงก็เอาเถียงข้างๆคูๆก็ชอบ ดิ้นเป็นม้าลื่นเป็นปลาไหล นั่งก็เถียงนอนก็เถียง นี่ก็เข้าพวกให้ห้าทำร้อย ยิ่งเถียงเก่งแบบจะเอาชนะท่าเดียวมันก็ยิ่งห่างจิต ของตัวเองมากขึ้นยิ่งห่างจิตก็ยิ่งจับจิตตัวเองไม่ทัน ก็เอวัง พวกนี้ถ้ายิ่งปฏิบัติธรรม ก็ยิ่งนาน ก็นานยิ่งกว่าฝน ทั่งให้เป็นเข็มเสียอีก นะ หมวดนี้เป็นเรื่องของการ เนี่ยแหละทำตรงข้ามพูดง่ายๆนะเนกาทีฟนี่คือการทำตรงข้าม แต่ทำตรงข้ามตาม กระแสจิตนะ จิตที่เป็นเป็นกิเลสนั่นแหละ แต่ทำตรงข้ามกับสิ่งที่คนอื่นพูดหรือสิ่งที่คนอื่นบอก สมมุติว่าถ้าอาตมาบอกว่าอ้าวโยม พยายามทำตามกฎระเบียบนะ ไปสังเกตดูนะ บางทีเนี่ยข้างนอกอาจจะยังไม่ทำอ่ะแต่ให้ดูจิตเราก่อน บางทีในจิตเถียงเถียงก่อนแล้วเถียงในใจนี่แหละ ท่านก็พูดให้ กฎระเบียบอยู่เรื่อยอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ทำหรอก <laughs> แต่เถียงอยู่ในใจ เถียงอยู่ในใจมันจะเป็นอย่างนั้น เออแต่เนี่ยถ้าถ้าใครเริ่มจับได้ตั้งแต่ว่ามันเอาแล้วมันเกิดขึ้นในจิตแล้วต้องรีบไหวทันเลยพอจับปั๊บต้องโอ้โหเอาแล้วนี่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 มันเริ่มแล้วมันเริ่มดื้อด้านมันเริ่มที่จะ เอาตามกิเลสไปตามกิเลสใจเราแล้ว ถ้าคนนั้นจับได้อย่างนี้รู้ตัวนะรีบปรับรีบแก้เลยบอกอ้าวก็ท่านก็พูดดีแล้วอ่ะไอ้กฎระเบียบมันก็ดีแล้วอ่ะ เราจริงๆเราก็ น่าที่จะต้องพยายามทำตามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยรีบเลยรีบวิปัสสนาแล้วก็รีบอบรม สอนมัน ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ สะสม ถ้าไม่อย่างนั้นนะใครไม่ไวๆนะ เผลอไปนะ นะนึกว่าไม่มีอะไรแล้วก็แค่เถียงในใจแต่จริงๆกายกรรมเรายังไม่ทำ วจีกรรมเราก็ไม่ได้ทำเราก็คิดว่าเออแค่เถียงท่านสนุกสนุกในใจเราเท่านั้นเอง แต่มันสะสมจริงๆ พอมันสะสมครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งมากเข้าเดี๋ยวเถอะมันหลุดออกมาเป็นวจีกรรม แล้วถ้ายังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดการสะสมเดี๋ยว วจีกรรมกายกรรมอะไรครบเครื่องอะคราวนี้ แล้วคราวนี้แหละมันจะ อารมณ์มันจะ รุนแรงขึ้นมันจะหงุดหงิดแล้วมันจะทำอะไรที่มันค้านแย้งอยู่เรื่อย อาตมาจำได้อาตมาเป็นอยู่ไม่น้อยเลยนะไอ้ไอ้ อาการอย่างเงี้ย แต่ก่อนยังนึกอยู่ในใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ไอ้เรานี่มันคนขวางโลกยังไงนะบางที รู้สึกว่าพอเขาพูดอย่างนั้นเรารู้สึก มันเถียงอยู่ในใจอ่ะ <laughs> มันเถียงอยู่เรื่อยนะบางทีก็รู้ว่าเขาพูดดีนะ แต่ก็เถียงอยู่ในใจอย่างนั้นน่ะ เออบางทีก็บอกว่าเอ้า มาฟังเทศฟังธรรมที่มันดี บางทีเราก็เถียงอยู่ในใจ มันไม่แน่หรอกว่าจะดี บางคนไปฟังแล้วไม่เห็นดีเลย <laughs> แล้วมันจะเถียงในใจอยู่เรื่อย เป็นแต่ก่อนนี้อาตมาเป็นบ่อยไอ้ไอ้ไอ้สภาพจิตอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ยังมีเผลอบ้างเลยบางครั้งเออ ขนาดบางทีเนี่ยพ่อท่านเทศเนี่ยบางบางเรื่องบางอย่างเรายังอ่าละมีแล้วจะค้านแย้งเถียงอย่างนั้นอย่างนี้ เราจับได้ก็เอาเอามาอีกแล้วไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วจับได้ก็เออรีบปรับรีบแก้มัน ถ้าใครไม่ปรับใครไม่แก้อาตมาถึงบอกว่าเนี่ยแสดงว่ายังไม่รู้อันตรายเรื่องพวกนี้ เราถึงได้ยังปล่อยให้มัน มีสภาวะจิตอย่างนี้เกิดขึ้นในใจเราเรื่อยๆเพราะถ้ารู้ตัวนะคราวนี้มีสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่รู้ตัวทั่วพร้อมเมื่อไหร่จับได้ว่าจิตเป็นอย่างนี้อีกแล้วนี่ต้องรีบแก้ทันทีเลย จะไม่ปล่อยเลยไม่ปล่อยให้เนิ่นช้าเลย เหมือนพระเจ้าท่านตรัสเอาไว้อะ เหมือนกับกระทะเหล็กที่ร้อนแดงเงี้ย น้ำหยดลงไปปั๊บให้มันระเหยไปทันทีเลยน้ำหยดลงไปปั๊บ ระเหยทันทีเลย เพราะจริงๆจิตเราเนี่ยมันคิดอะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ยทันทีเลยถ้าใครไวๆจับได้แล้วก็โอ้โหมีแต่ต้องรีบกันจับทิ้งเท่านั้นเอง เรื่องอะไรจะปล่อยให้มันคิดเร็วไปเรื่อยๆ ทุกวินาทีที่เราปล่อยให้มันคิดเร็วไปเรื่อยๆเนี่ย นั่นแหละเราสั่งสมแล้ว เรารู้ตัวเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะอันนี้ต้องพยายามนะเวลาพูดนี่ง่ายทุกที <laughs> แต่เวลาทำจริงๆต้องฝึกจริงๆใครไม่ฝึกไม่ได้ขอยืนยัน แล้วผู้ที่ฝึกเท่านั้นคือผู้ที่ได้ นะอ่ะวันนี้คงฝากไว้เท่านี้